มูลนิธิพระดาบสเป็นโครงการในพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อช่วยเหลือผู้ขาดทุนทรัพย์ด้อยโอกาสทางการศึกษาในลักษณะให้การศึกษานอกระบบปกติ ทั้งนี้ศิษย์รุ่นแรกได้พักอาศัยพร้อมกับศึกษาวิชาไฟฟ้าและช่างวิทยุโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ต่อมาจึงเพิ่มวิชาช่างยนต์และเตรียมช่างไว้ในหลักสูตรด้วยโดยเปรียบการให้โอกาสทางการศึกษาเช่นนี้เหมือนกับสมัยโบราณที่เหล่ามานพดันด้นไปในป่าเพื่อศึกษาหาความรู้จากพระดาบสซึ่งให้ความรู้อย่างเต็มที่และไม่ประสงค์ผลตอบแทนแต่อย่างใด สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา